ตีสามยี่สิบนาทีครับ มาเลาะเบิ่งเก็บขี้กระเดียนครับได้ยินข่าวว่าขี้กระเดียนกิโลละยี่สิบบาท หาเงินค่าขนมค่าน้ำมันน้ำมันค่ากับข้าวกันนะครับ พยายามบ่วงหนูนำครับ ก็พอได้อยู่เด้ครับพี่น้องครับ ลางหม่องเป็นเส้นเป็นสายเรียกเอาแต่ไซส์ใหญ่นะครับจัมโบ้นะครับ ขี้กระเดียนครับ พอได้อยู่ครับมื้อละ เก้าโลสิบโลอยู่ครับโลละยี่สิบบาทก็สิได้หลายเงินเติบอยู่ เก็บใส่กระปุงสีครับ เอามาโชว์ว่าการเรียกเอาแต่ไซส์ใหญ่นะครับ นี่เป็นความต้องการของตลาดครับ พ่อค้าทางสกลนครทางกาฬสินธุ์นะครับมาซื้อทางทุ่งกุลาฮ้องไห้ ทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หารายได้พิเศษจากการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาแล้ว ก็เก็บขี้กระเดียนครับหางนกหางหนูพอได้เป็นรายได้เสริม ชาวนาชาวไร่นะครับ เฮ็ดจั่งใดได้เฮาบ่มีคือเพิ่นนะครับเนาะ วิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาครับ เก็บขี้กระเดือนขาย ติดตามครับพี่น้องครับ ชาวไร่ชาวนาชีวิตที่ชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ ตีสองตีสามตีสี่ ตีห้านี่สามสี่ชั่วโมงครับ หารายได้เสริมครับในชีวิตเดือนได้มาก ได้หลายเติบครับผู้ละเก้าโลสิบโล ลางคนหมานก็ได้ซาวโลครับ ผู้ละสี่ห้าโลพอได้ ใช้ได้สอยค่ากับข้าวครับ เอ่อวิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮา พุ่นครับพนักงานกำลัง คนกำลังลังมาขายครับก็หมานอยู่ครับผู้ละเก้าโลสิบโลซาวโลนี่แหละครับ ได้เป็นเงินเป็นทองเฮ็ดทำรายได้เป็นกอบเป็นกำ เอ่อขอบคุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ โอกาสหน้า พ้อกันใหม่นะครับเนาะ สวัสดีครับ